อันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมา cast เกมเอ่อ Five Nights at Freddy's ภาคสองกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าอุ๊ยเดี๋ยวนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับว่าตอนนี้ผมได้ถึงคืนหกแล้วนะ โอเคอ้าวกูยังไม่ทันกดจะลุยเลยครับ มันลุยครับ ก็ คือต้องขออภัยด้วยว่าที่ไม่ได้ cast เอ่อพวกยังไงอะพวกคืนหนึ่งคืนสองนะครับ เพราะว่าบอกจริงลืมครับ เผลอเล่นเผลอเล่นเพลินจนมายัน
Oh, hello. Uh,
คืน
what on earth are you doing there?
คืนหกเลยครับ
Uh, didn't you get the memo?
เล่นเพลินมากครับ แต่ว่าคืนหกนี่เออ เล่นหลายครั้งอยู่นะ
The place is closed down, at least for a while.
โอ้
Someone used one of the suits.
คือเล่นเล่นหลายครั้งหลายหนแล้วแต่ ว่ามันไม่สามารถที่จะจำยากมาก
We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right.
ไม่ติดครับ
Listen, j- just finish your shift.
ใครโด ทางแก
It's safer than trying to leave in the middle of the night. Uh, we have one more event scheduled for tomorrow, a birthday. You'll be on day shift.
ผมพอจะเบื่อตรงที่ว่ามันไฟมันกดไม่ติดนะ
Wear your uniform. Stay close to the animatronics.
ต้องใจเย็นๆกับมันหน่อย นะเพราะว่า
Make sure they don't hurt anyone, okay?
เราก็ไปเร่ง มันอะไรมันก็ควบคุมไม่ได้ครับโอ้โห
Uh, for now, just make it through the night. Uh, when the place eventually opens again, I'll probably take the night shift myself.
พี่ ครับพี่จะรีบ มาไปไหนครับ พี่จะมากิน
Okay, good night and good luck.
พิซซ่าเหรอ นะตอนนี้เราก็ได้มีแต่เสียงเราพูดเลยนะฮะอาจจะแลกไปบ้างนะก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะโอ้ยไปไอ้บอลลูนบอยนี่ก็ร้องจังเลยมาหัวเราะเดี๋ยวอุ้ย <laughs> ซึ่งผมเป็นคนเล่นเนี่ยกูยังตกใจกับไอ้นี่นะครับ เออโบนี่นะโอ้โหโอ้ยค่อยๆมาก็ได้นะพี่เอ้ยเอาเดี๋ยวกดผิดกดผิดไอ้สัตว์ขายยางนะเอ้ย <laughs> เฮ้ยเร็วๆไปเร็วๆเอาแล้วครับท่านผู้ชมไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วท่านผู้ชมครับผมขออภัยในสิ่งที่ผมทำลงไปด้วยนะครับผมขออภัยด้วยผมชอบสิ่งนี้ทำไมไปข้างหน้ากดไม่ถูกไอ้ไอ้ปักเป็ด มึงไม่ต้องหลุดออกมา ถามมึงเลย ออกลูกมาเลยไม่ต้องออกมานะโอ้ยโอ้ท่านผู้ชมมันเอาอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ ท่านผู้ชมครับ ผมขอไม่เล่นต่อนะครับ ท่านผู้ชมมันหลุดออก โอ้ย ไอ้บ้าห้าร้อย คือ ทุกตัวเนี่ยที่ผมเล่นมานะครับ ไอ้สามตัวนี้ไม่กลัวครับมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว กลัวอยู่แค่ตัวเดียวครับ เป็ด มาไอ้สักตาครับ เรามาท้าไฟกับมันนะฮะ ต้องไม่กลัวมันนะเราต้องท้าไฟนะ พวกนี้มันกระจอกครับเรา ขอความคิดใหม่ครับออกมามึงออกมาโอ้โหไม่น่าพูดออกมาแล้ว
Hello.
เอาอีกแล้วครับ คือไม่โฟนกายนี่หายไปเลยนะ โอ้ยติดติดเฮ้ย โอ้โหแม่งมาสองตัวครับตอนนี้แมงโก้ได้คานอยู่ข้างบนนะครับ กูจะไม่ให้ puppet มันหลุดรอดออกมาเด็ดขาดโอ้ยแต่กูไม่อยากให้มันหลุดรอดไอ้พวกนี้ก็พยายามทำให้มันหลุดรอดออกมานะฮะ โดยการมายืนขวางโต๊ะกูนะ เดี๋ยวกูมีเวลาไม่มากครับ คือการขายลาของภาคนี้ครับคือแม่งต้องรีบขายนะ เนี่ย แล้วดูครับมันจะติดติดขัดขัดอยู่เรื่อยนะต้องระวังฟ็อกซี่ให้ดีครับ เนี่ยไฟแม่งชอบไม่ติดครับแล้วเราพอเราไม่ได้ส่องไฟมันมันก็พุ่งออกมา โอ้ย เด็กขายลูกโป่งครับ เดี๋ยวมันมากูกวนตังกูนะกูไม่มีบูชัวนะเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ มันหาเรื่องให้กูอีกแล้วครับ เอาเลยครับ ไม่แล้ว อุ้ยไปไปไป คือต่อไปนี้จะไม่ดูแคมอื่นนะจะดูแต่แคมนี้แคมเดียวนะคือจะดูแต่แคมนี้นะแคมไขลานเนี่ยครับ จะดูแต่จะอยู่แต่แคมนี้นะฮะแล้วก็ข้างหน้าข้างขวาเรานะโอ้โหครับพูดถึงข้างหน้ามาทันทีนะครับ โอ้เกรงใจกูก็ดีนะ มึง สงสารมึงเห็นไหมหน้ากากกูเอ้ย ไอ้ กระปังเท กูเล่นไหม โอ้ไม่ทันแล้วครับมันโอ้โหแล้วมันออกมาแล้วอ่ะ โอ้มึงมึงมึงออกมาเลยบอลลูนบอยกูไม่ห้ามมึงแล้ว อัดตามสบายเลยพี่ ตามใจตามใจกูยังไงกูก็ตายครับ เอามาครับมาพุ่งมาเลยครับเราไม่กลัวครับ <laughs> รู้ทันครับประสบการณ์ครับล้วนๆครับ ก็ขอบอกนะครับว่า คือหลายคนเนี่ยอาจจะผ่านแล้วนะครับแต่ว่า สำหรับผมเนี่ย ห้าร้อยล้านปีก็ไม่ผ่านครับ มันยากจริงๆอ่ะมัน คือใครรู้เคล็ดลับอะไรก็บอกหรือเม้นอะไรก็ได้นะครับ คือที่ผ่านมานี่ เพราะว่าเล่นแบบอย่างนั้นนะฮะคือดูแต่แคมนั้นแล้วก็ผ่านเลยนะแต่อันนี้มัน มันยากจริงๆอ่ะ ก็ แต่วันนี้ก็น่าจะติดต่อน่าจะ ออกพาร์ทหน้านะฮะก็ ไปครับบาย